อันนี้ที่หมอสังเกตคือเราเป็นอาจารย์โรงเรียนแพทย์เนาะตอนนี้ เราก็เห็นเลยว่าเวลาที่เราสอนนักเรียนแพทย์เนี่ยนักเรียนแพทย์มีแต่ลูกคนรวยอ่ะ คือมันเห็นเลยว่ามันคือคนที่มีโอกาสที่จะเรียนโรงเรียนดีๆมีโอกาสที่พ่อแม่จะส่งติวเข้าสถานกวดวิชามีเงินจ้างทำ portfolio ด้วยในการที่จะแบบมาทำให้เกิดการเรียนสัมภาษณ์สมัครอะไรต่างๆที่มันได้เปรียบคนอื่นเพราะว่า คุณมีเงินเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะความเหลื่อมล้ำมันเลยทำให้ คนจำนวนหนึ่งก็ ถูกเลือกที่ทำให้ไปได้ต่อคนจำนวนหนึ่งก็อยู่จมกับความลำบากที่ได้รับมาเนาะก็เลยกลายเป็นความยากจนที่ถ่ายทอดแบบรุ่นสู่รุ่นเจ็ดจนเจ็ดชั่วโคตรอะไรเงี้ยรวยเจ็ดชั่วคนอย่างเงี้ยมันก็เป็นคำกล่าวที่มันก็เห็นภาพได้ชัดในสังคมไทย ระบบการศึกษาที่ทำให้เกิดการแข่งขันตั้งแต่ในวัยที่ยังเป็นอนุบาลนี่เราสอบเข้าป.1 กันอย่างเงี้ยนะคะมันเด็กจำนวนหนึ่งต้อง อยู่ในระบบแพ้คัดออกคุณดีไม่พอคุณใช้ไม่ได้คุณคือเด็กที่สร้างความผิดหวังให้กับพ่อแม่ตั้งแต่ในวัย เล็กๆนั้นเด็กจำนวนหนึ่งก็เลยเติบโตมาแบบที่ตัวตนอาจจะไม่ได้รู้สึกดีนะคะระบบการศึกษาที่ เร่งเรียนทำให้เด็กแบบต้องรู้ต้องเขียนคล่องต้องอะไรในวัยที่ยังไม่ใช่วัยของเขาเป็นวัยที่ควรจะเล่นควรจะฝึก EF ควรจะพัฒนาสมองกลับไปเร่งเรียนเด็ก ถูกตัดเกรด ถูกแบ่งชั้นวรรณะในโรงเรียนนะห้องคิงห้องบ๊วย สอบได้คะแนนดีก็ดีไม่พอเพราะว่าที่ยังไม่ใช่ที่หนึ่งอะไรเงี้ยหมอเจอเด็ก 4.00 นะที่มาด้วยซึมเศร้าเพราะว่ามันเป็น 4.00 ที่ได้แค่ 80 กว่าคะแนน มันมีคนที่ได้ 90 กว่าคะแนนแล้วเขาได้ที่ เลขตัวเดียวเด็กคนนี้ได้ที่ 17 4.00 ได้ที่ 17 อ่ะคุณยังไม่พอใจกับชีวิตมันไม่ได้เป็นปัญหาของเด็กมันเป็นปัญหาที่ระบบการศึกษาที่มันแบบ ที่มันฆ่าเด็กหลายคนนะมันทำให้เด็กจำนวนหนึ่งรอดจำนวนหนึ่งก็ตายไปกับความเป็นไม่มีตัวตนแล้วก็ตายไปกับ การที่รู้สึกว่าตัวเองดีไม่พอหรืออยู่ในระบบแพ้คัดออกนะคะ รวมไปถึงเรื่องของสื่อที่เข้ามามีบทบาทเยอะทำให้เด็กจำนวนหนึ่งรู้สึกว่าตัวเองแบบดีไม่พอสู้ไม่ได้ นะคะไปเห็นชีวิตที่แบบมีความสุขของหลายๆคนผ่านสื่อออนไลน์เงี้ยมันก็ทำให้เกิดเรื่องของภาวะซึมเศร้าเนี่ยตัวเลขแบบสูงขึ้นทุกๆปีนะคะคลินิกหมอนี่ตอนนี้ เกิน 50% ก็เป็นเด็กซึมเศร้าในวัยรุ่นนะคะ ตั้งแต่แรกเกิดมาก็พ่อแม่ก็ไม่มีโอกาสได้ดูแลเองจำนวนมากเนี่ยต้องส่งไปให้คนอื่นเลี้ยงดูเพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็น คนใช้แรงงานก็ต้องกลับเข้าสู่ระบบการทำงานเพราะว่าไม่ทำงานไม่มีเงิน พ่อแม่จำนวนหนึ่งเนี่ยไม่ได้เลี้ยงแค่ลูกนะคะต้องดูแลพ่อแม่ที่ แก่ไม่มีรายได้และอยู่ในสังคมที่ไม่มีสวัสดิการ ให้ผู้สูงอายุที่จะมีชีวิตได้อย่างมีคุณภาพงั้นสภาพแวดล้อมที่ดีโดยที่ครอบครัวไม่ต้องมีมากเนี่ย ถ้าพูดแบบสวยหรูหน่อยมันก็ทำได้แหละมันก็คุณก็สามารถเลี้ยงลูกคุณไปได้ดีได้ในสภาพแวดล้อมที่อาจจะ ขัดสนแต่พูดจริงๆเนี่ย หลายอย่างมันก็ไม่ใช่หน้าที่ของครอบครัวอย่างเดียวนะคะอย่างพอเราพูดว่าอ่านนิทานให้ลูกฟังสิลองไปเดินตลาดเนี่ยนิทานเล่มหลายร้อยนะคะซึ่งหลายครั้งมันคือ ค่าอาหารค่าแรงค่ายาของบ้านบางบ้านซึ่งพอเขาจะต้องเจียดมาซื้อกับสิ่งนี้นะมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆมัน จะดีกว่าไหมถ้าเรามีห้องสมุดชุมชนที่รัฐให้การสนับสนุนเพราะว่าเห็นเรื่องของการอ่านของเด็กเป็นเรื่องสำคัญจะดีกว่าไหมที่โรงเรียนจะลงทุนกับเรื่องของห้องสมุดเพื่อให้เด็กทุกคนสามารถหยิบยืมหนังสือโดยที่เราไม่ต้องแบบควักสตางค์ของตัวเองออกมาเพราะฉะนั้น มัน ถามว่ามันทำได้ไหมครอบครัวมันก็ทำได้แต่หมอเชื่อว่ามันจะทำได้ดีถ้าเราได้รับการอบอุ้ม จากรัฐที่เห็นคุณค่าของการพัฒนาศักยภาพมนุษย์มากกว่านี้
หมายความว่าการเลี้ยงลูกในโลกใหม่ไม่สามารถผลักภาระให้ครอบครัวก็ดูแลกันเองสิก็จัดการเองสิ
งั้นเราจะมีรัฐไปทำไมล่ะ <laughs> ถ้าเราคิดว่าเรื่องของ ทุกอย่างมันเป็นเรื่องของเราเท่านั้น งั้นถ้าเรายังเลี้ยงดูด้วยวิธีการเดิมๆที่มันทำให้เด็กจำนวนหนึ่งมันรู้สึกอึดอัดเครียดกดดันเนี่ยเด็กจำนวนหนึ่งก็พร้อมที่จะแบบ ผละออกไปและมีทางไปมันก็เลยเป็นสิ่งที่เราก็ควรจะต้องปรับนะคะซึ่งเพจอาจารย์ประเสริฐเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการ เลี้ยงลูกในยุคใหม่ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่หมอชื่นชมมากเพราะว่าอาจารย์เนี่ยเป็นคนที่แบบต้องบอกว่าเป็นคนที่แบบเรียกว่าเป็น baby boomer ได้เนาะอาจารย์ก็อายุเยอะใช่ไหมคะอาจารย์มีความคิดสมัยใหม่อาจารย์ปรับตัว กับองค์ความรู้ใหม่ๆเรื่องความไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การพัฒนาสมองของเด็กการที่ไม่ต้องใช้เรื่องของความรุนแรงเข้ามาช่วย สั่งสอนเด็กนะคะการเข้าใจเรื่องความหลากหลาย ทางเพศอะไรอย่างเงี้ยหมอรู้สึกว่าอาจารย์เป็นคนที่มีความแบบ ทันสมัยแล้วก็อัปเดตความรู้ตัวเองอยู่ตลอดเวลาซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจที่อาจารย์จะเป็นคนที่คุณพ่อคุณแม่ก็ชื่นชมแล้วก็ติดตาม อาจารย์เป็นคนน่ารักมากอะค่ะคือถ้าพูดถึงในมุมของความเป็นอาจารย์ผู้ใหญ่ กับคนที่เด็กกว่าเนี่ยอาจารย์ส่งมาหลังไมค์วันหนึ่งว่าอาจารย์เข้ามากรุงเทพเพื่อซื้อหนังสือเล่มหนึ่งโดยเฉพาะและอาจารย์ก็ส่งรูปหนังสือหมอที่หมอเขียนมาอย่างเงี้ยนะคะหรือ ในวันที่หมอเขียนบทความอะไรต่างๆที่มันอาจจะเหมือนกับแปลกแยกหรือบางทีก็ชวนสังคมคิดในอีกมุมหนึ่งเนี่ยอาจารย์จะแบบหลังไมค์มาตลอดว่าแบบ อาจารย์ชื่นชมกับสิ่งที่เขียนอะไรเงี้ยแล้วเราคือเนื่องจากอาจารย์เป็นนักเขียนเนาะอาจารย์ก็จะมีคำชมแบบที่เราจำไม่ลืม <laughs> อาจารย์ก็จะเขียนแบบว่าเรื่องสมมติหมอเขียนเรื่องนี้3เรื่องนี้ไม่มีใครเขียนไปได้ดีกว่านี้อีกแล้วคือโหฟังแล้วแบบอยู่ในใจไปประมาณเป็นปีหน้าบานอยู่300วันอะไรเงี้ย มันมีคำสุภาษิตแอฟริกันก็คือ มันใช้คำว่า it takes a village to raise a child เนาะคือการเลี้ยงลูกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่ง มันเป็นเรื่องของชุมชนสังคมที่จะทำให้เด็กคนหนึ่งเนี่ยเติบโตไปอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้น การที่ประเทศของเราเนี่ยเป็นประชาธิปไตยประชาธิปไตยแปลว่าการรับฟังเสียงส่วนใหญ่ของประชาชน การรับฟังความต้องการของประชาชนเนี่ย มันจะทำให้เราเห็นเลยว่าแบบมนุษย์ทุกคนต้องการการมีคุณภาพชีวิตที่ดี การมีคุณภาพชีวิตที่ดีเนี่ยของคนทุกคนในสังคมจะส่งผลไปกับคุณภาพชีวิตที่ดีของเด็กที่จะอยู่ในสังคมเพราะฉะนั้น หมอคิดว่าหัวข้อที่อาจารย์ตั้งเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกัน คือเมื่อไหร่ก็ตามประเทศมีการรับฟังเสียงของคนในสังคม เมื่อนั้นเราจะทำให้เกิดเด็กที่มีคุณภาพในสังคมและนั่นคืออนาคต ใหม่ที่จะเกิดขึ้นใน โลกที่มันเกิดขึ้นได้จริง
อืมครอบครัวจะดีขึ้นไหมครับถ้าการเมืองดี
เราทุกคนจะดีถ้าการเมืองดี อย่าว่าแต่ครอบครัว <laughs> ค่ะ